สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะ กินกับปูบายกฤษณานะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะพูดถึงเมนูต่อไปนะคะ ขออนุญาตทำในสิ่งที่จะต้องใช้เวลาก่อนนะคะ พี่ปูเอาแป้งมันหรือแป้งข้าวโพดก็ได้นะคะ ที่มีเนี่ยนะคะ ละลายน้ำเลยนะคะ ใส่กะละมังนี้ไว้นะคะ พี่ปูมีหัวไหล่หมู นี่ อีกชิ้นหนึ่งนะคะพี่ปูเรียกหัวไหล่หมูเลย เพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะคะ ถ้าจะทำหมูแดงเนี่ยนะคะ มันต้องใช้สันคอหมูนะคะ แต่พี่ปูก็มีวิธีการทำเอ่อหัวไหล่หมูให้นุ่มเหมือนสันคอหมูได้นะคะ ในระหว่างที่พี่ปูล้อหมูพี่ปูนุ่มนะคะ พี่ปูก็จะใส่พริกไทยนะคะ ลงไปตำเลยนะคะ เครื่องที่พี่ปูจะหมักหมูนั่นเอง เออจริงๆที่พี่ปูใช้ครกตำนะคะ ให้ดูวันนี้เพราะว่าเดี๋ยวจะหาว่าพี่ปูไม่เป็นกุลสตรีนะคะ ไม่ได้ไม่ดีก็ใช้เครื่องปั่นนะนะคะ เห็นไหมพี่ปูตำเป็นนะจะบอกให้ เพราะฉะนั้นพี่ปูจะใส่กระเทียมก่อนนะคะ เดี๋ยวพี่ปูจะค่อยโม้ต่อไป มาแล้วค่ะ อุปกรณ์การโม้เนื่องจากพี่ปูไม่มีรากผักชีนะคะ แม่พี่ปูปลูกผักชีใบยาวไว้พี่ปูก็ใช้ผักชีใบยาวเนี่ยนะคะ แทนรากผักชีค่ะ เวลาจะหาความสวยงามจากคลิปของพี่ปูเนี่ยนะคะ หามีไม่ค่ะ พี่ปูก็ทำจริงนะคะ แล้วก็ใช้ความรวดเร็ว เพราะว่าเอ่อเนื่องจากต้องลงคลิปทุกวันนะคะ พี่ปูจะไปมัวตัดต่อได้ไงอะคะ เพราะว่าทำเองคนเดียวทั้งนั้นนะคะ ตั้งแต่สากกระเบือนะคะ ยันเรือรบค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะเป็นคลิปง่ายๆนะคะ ที่ปฏิบัติงานจริงนะคะ เปลี่ยนมุมเปลี่ยนอะไรก็น้อยนิด ด้วยปริมาณหมูที่พี่ปูมีพี่ปูก็จะใส่ผงพะโล้ลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ พี่ปูจะใส่น้ำตาลปี๊บลงไปนะคะหนึ่งก้อนตำไปเลยมันจะได้เออเขาเรียกว่าละลายง่ายขึ้นนะคะ เวลาใช้น้ำตาลปี๊บทำมันก็หอมดีนะพี่ปูว่านะคะ เดี๋ยวอวดยี่ห้อก่อนพี่ปูใช้เต้าเจี้ยวนะคะ สูตรเนี้ยใส่ลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าไม่เอายี่ห้ออวดเนี่ยจริงๆบอกได้เลยว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยมีคุณสมบัติต่างกันนะคะ เราก็ใส่คลุกเคล้ากันไปเลยนะคะ เพื่อที่เวลาเราจะไปหมักหมูมันง่ายนะ แต่บางคนเนี่ยอยากจะให้เออเขาเรียกอะไรนะ เป็นเม็ด ของเต้าเจี้ยวนิดหน่อยก็ไปเทใส่ตอนที่เราจะคลุกเคล้าให้เข้ากันได้เลยนะคะ เรียบร้อยแล้ว ไปดูหมูเราดีกว่าค่ะ ท่านผู้ชมคงสงสัยนะคะ ว่าเราใส่แป้งมันไปทำไมนะคะ เพราะสูตรนี้จริงๆแล้วเวลาเราใส่แป้งมันเนี่ยมันเพิ่มความนุ่มให้เนื้อจริงๆนะคะ เพราะเนื้อหัวไหล่เนี่ยนะคะเขาก็จะไม่ยุ่ยเหมือนสันคอนะคะ ก็จะมีบางส่วนนะคะ ที่เอ่อเหนียว เพราะฉะนั้นเราใช้แป้งแบบเนี้ยยิ่งโอเคเลย ขอให้นุ่มปากนุ่มลิ้นอย่างเดียวก็เป็นพอนะคะ ทีนี้พี่ปูเอาเอ่อหมูของพี่ปูเนี่ยนะคะ ไปล้างแป้งมันออกแล้วนะคะ เครื่องเทศที่เราตำเมื่อกี้ในครกนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ นี่นะคะ สีแดงที่พี่ปูใช้นะคะ พี่ปูต้องใส่สีด้วยสิคะ เพราะไม่งั้นมันจะเป็นหมูแดงได้ยังไงล่ะคะ สูตรพี่ปูนะ ถ้าไม่นุ่มนะ โอ้พี่ปูกล้าท้าประลองเลย นุ่มจริงขอบอก นี่เลยนะคะ ซอสผัดปูปันพี่ปูขาดไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไปใส่พวกน้ำมันหอยซีอิ๊วขาวน้ำตาลทรายอะไรเนี่ยพวกนี้ปรุงรสนะคะเขาเรียกว่าซอสปรุงรสใส่เข้าไป ของพี่ปูสะดวกเพราะพี่ปูทำใส่ขวดไว้ก็เอาทุกอย่างมารวมกันนะคะ เวลาพี่ปูใช้งานมันง่าย พี่ปูจะเพิ่มเต้าเจี้ยวซะหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้มีความรู้สึกว่าตัวเองเอ่อตำเต้าเจี้ยวลงไปน้อยเกินไปนะคะ รสชาติพี่ปูประมาณเอานะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่ารสมือนะคะ ส่วนถ้ายังไม่ถูกใจนะคะ เวลาเราต้มหมูเนี่ยนะคะ เราไปเติมเพิ่มลงไปได้นะคะ หลังจากเดือดแล้วก็ชิมเอากันละกัน แค่นี้เสร็จแล้ว เห็นไหมสูตรพี่ปูไม่ยากอะไรเลยนะคะ แต่รับประกันความอร่อยค่ะ นี่เลยนะคะ หลังจากที่พี่ปูเอ่อหมักแล้วนะคะ ได้ที่แล้วพี่ปูจะต้มหมูนะคะ พี่ปูจะต้มเพราะว่าพี่ปูจะต้องใช้น้ำเขานะคะ จะไปราดบะหมี่หรือว่าจะไปทำข้าวหมูแดงอันนี้ก็แล้วแต่นะคะ เพราะว่าการหมักข้ามคืนเนี่ยจะทำให้รสชาติของหมูนะมีความเข้มข้นมากขึ้นนะคะ แล้วหมูก็จะนิ่มขึ้นนะคะ มีความหอมเครื่องเทศมากขึ้น แต่ว่า กรรมวิธีที่แตกต่างกันเนี่ยพี่ปูบอกได้เลยบางคนเขาอาจจะย่างเลยก็ได้นะคะ ค่อยๆย่างไปมันก็หอมดีแต่พี่ปูเป็นคนใจร้อนนะคะ เพราะฉะนั้นพี่ปูก็จะต้มให้สุกก่อนนะคะ แล้วพี่ปูก็จะใช้น้ำด้วย หลังจากนั้นพี่ปูถึงจะเอาหมูไปย่างเพื่อความหอมนะคะ พี่ปูจะเติมน้ำลงไปนะคะ ทีนี้เรามาถึงขั้นตอนต่อไปหลังจากที่พี่ปูต้มหมูสุกนะคะ พี่ปูจะกรองเครื่องนะคะ เพราะว่าบางทีนะคะ ลูกพี่ปูเนี่ยนะคะ เขาก็จะไม่ชอบอะไรที่เป็นเอ่อเศษเศษนะคะ สะดุดสะดุด นี่นะคะ หมูนะคะ พี่ปูนำขึ้นจากน้ำท่านผู้ชมจะสังเกตว่าหลังจากที่เราเอาขึ้นมาเนี่ยนะคะ หมูของเราเนี่ยนะคะ สีจะแดงน้อย เพราะฉะนั้นพี่ปูจะมาเติมสีในก่อนที่พี่ปูย่างนะคะ เพื่อให้สวยงาม ส่วนน้ำพี่ปูจะไม่เติมไปกว่านั้นแล้วนะคะ เพราะว่าถ้าแดงจัดเนี่ยนะคะ ก็ไม่น่าทานนะคะ ชิมก่อนนะคะ เพราะว่าเรามีรสชาติที่เราปรุงเข้าไปแล้วนะคะ พี่ปูใส่เต้าเจี้ยวเลยค่ะ เต้าเจี้ยวเด็กสมบูรณ์สูตรหนึ่งนี่แหละนะคะ ไม่หวานเหรอคะ ไม่ยากค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เติมลงไปนะคะ พี่ปูจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มนะคะ พี่ปูจะเติมซีอิ๊วขาวสักหน่อยหนึ่งนะคะ แล้วก็เพิ่มน้ำตาลทรายอีกนิดนึง น้ำหมูแดงของพี่ปูเริ่มเดือดแล้วนะคะ พี่ปูก็จะใส่เอ่อแป้งมันฮ่องกงของพี่ปูเข้าไปนะคะ เราก็ค่อยๆใส่เข้าไป เรื่องความข้นความหนืดนี่ต้องแล้วแต่ชอบนะคะ ใครชอบข้นมากหน่อยก็ใส่แป้งเยอะหน่อย ใครชอบแบบว่าใสๆก็ใส่แป้งน้อยหน่อย พี่ปูก็ชอบของพี่ปูประมาณเนี้ยนะคะ หอมหอมมากค่ะ จริงๆหอมมากเลยพูดแล้วก็เดี๋ยวจะหาว่าโม้นะคะว่า อร่อยนะคะ ย่างเลยนะคะ จะได้มีความหอมนะคะ จากการย่าง เราก็ใช้ไฟอ่อนนะคะ ย่างให้หอมนะคะ มันก็จะเพิ่มความอร่อยให้หมูแดงของเรานะคะ สีกำลังสวยและหอมกรุ่นเลยนะคะ พี่ปูจะปิดคลิปกันเลยดีกว่านะคะ แล้วก็จะไปหั่นรับประทานแล้วนะคะ พี่ปูปิดคลิปกันแบบสวยๆเลยว่า แม่อร่อยไหมที่ให้ชิมเมื่อกี้นี้
อร่อยมาก
ไอ้มาพี่ปูมีหน้าม้าแล้วนะคะ เดี๋ยวนี้นะคะ เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่แม่บอกว่าอร่อยมากเนี่ยแสดงว่าพี่ปูประสบความสำเร็จในการทำนะคะ เพราะฉะนั้นปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะ บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าค่ะ